สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก้าวก็พาเพื่อนๆมาที่จังหวัดระยองนะฮะครั้งนี้ก้าวยังไม่ได้มารีวิวที่พักนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Novotel ระยองสตาร์นะครับแต่ก็ก่อนอื่นที่เราจะรีวิวห้องพักเนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเนี่ยรีวิวห้องอาหารก่อนที่นี่เนี่ยเป็นห้องอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะฮะผมว่าน่าจะดีที่สุดในระยองแล้วล่ะเพราะว่าราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับอยู่บริเวณล็อบบี้นะฮะแต่ว่าน่าเสียดายนะเขาไม่ได้มีทุกวันเขามีเฉพาะแค่ค่ำคืนวันศุกร์นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมมาในวันศุกร์พอดีเป๊ะเลยก็เลยอยากจะ พาเพื่อนๆนะฮะลองไปดูที่ห้องอาหารนี้เนี่ยว่ามีอะไรน่าทานกันบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามเข้าเข้าไปดูด้านในได้เลยครับ เข้ามานะฮะ station แรกเนี่ยเราก็เจอกับ station อาหารญี่ปุ่นเลยนะฮะ station อาหารญี่ปุ่นเนี่ยมีทั้งซูชิซาซิมินะฮะก็เดี๋ยวเข้าพาไปดูนะฮะว่าบริเวณด้านในเนี่ยมีอะไรน่าทานบ้างนะครับโอ้ ซาซิมิฮะจัดน่าทานมากๆเลยนะครับ มีทั้งปูอัดปลาซาบะทูน่านะฮะแล้วก็ปลาแซลมอนไข่หวานนะครับ โอ้สุดยอดฮะจัดอลังการสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นโรลแซลมอนนะครับ โอ้น่าทานฮะอาหารค่อนข้างที่จะหลากหลายนะฮะใน station อาหารญี่ปุ่นนี่ผมบอกได้เลยว่า แซลมอนนี่ดูน่าทานสุดๆเลย ของทอดก็มานะครับอันนี้ก็เป็นขนมปังหน้าหมูนะฮะดูแสนอร่อยกรอบละมุนเลยนะครับ มาตรงนี้ก็ไม่น้อยหน้ากันนะฮะเป็นหอยแมลงภู่นะฮะอบชีสนะครับ อยู่บน ถาดเกลือนะครับดูสวยงามนะครับไปแอบดู station ซีฟู้ดกันว่าอาหารซีฟู้ดที่เนี่ยเขามีอะไรบ้างแต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมีอยู่สองเมนูด้วยกันนะฮะก็จะมีเป็นกุ้งขาวนะครับแล้วก็หอยแมลงภู่นะครับเป็นแบบ on ice นะครับ ถัดมาใกล้ๆนะฮะ station on ice เราก็จะเจอกับเคาน์เตอร์สลัดบาร์นะครับก็จะมีน้ำ สลัดงาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีอีกหลายตัวเลยฮะก็เป็นน้ำสลัดมีประมาณหก หกชนิดด้วยกันนะครับ ส่วนผักสลัดนี่ก็ไม่ได้ค่อยเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ก็พอทานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่ออาหารสำเร็จรูปที่เขาทำไว้เชฟทำไว้เนี่ยมีอะไรบ้างอ๋อนี่ก็เป็นมันฝรั่งทอดนะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อเป็นเนื้อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะครับแหมมาบุฟเฟ่ต์นะฮะอาหารไทยอย่างนี้มาทะเลแบบนี้มันต้องต้มยำกุ้งนะครับ ดูรสชาติสีสันจัดจ้านมากนะฮะใช้พริกขี้หนูสดด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซุปครีมนะครับ เป็น truffle soup อ๋อเป็น truffle soup นะครับ ส่วนถัดมาใกล้เนี่ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์พาสต้านะฮะ เราสามารถที่จะสั่งเป็นพาสต้าคาโบนาร่า tomato sauce ได้นะครับ ก็จะมีเส้นดำให้เราเลือกด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลายของบาร์บีคิวนะฮะเขาก็จะมีหมูมีไก่นะครับโอ้ดูน่าทานมากนะครับ ที่นี่ต้องขาดไม่ได้นะ ถ้าจะทานบาร์บีคิวก็มีทั้งซีฟู้ดนะฮะ มีน้ำจิ้มแจ่วก็มีนะครับ แล้วก็เป็นซอสพริกไทยดำนะครับ ส่วน station ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบเราสามารถเลือกเมนูนะฮะ แล้วก็ให้เชฟผัดได้นะครับ ก็จะมีทั้งไก่เต้าหู้เนื้อนะครับ แล้วก็จะมีผักบริเวณด้านข้างเนี่ยให้เราเลือก แล้วก็ให้เชฟทำกันแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับอ๋อตรงนี้นะฮะ ใครไม่อิ่มนี่เราต้องตามด้วยข้าวผัดนะครับ ดูน่าทานจังเลยข้าวผัดจะแบบแห้งๆนะครับ ส่วนด้านข้างนี้เป็นอะไรครับ โอ้เขียวหวานหมูนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะผมชอบที่สุดเลยก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ เพราะว่าที่นี่เขามีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูแล้วก็เป็นเนื้อออสด้วยนะครับเห็นไหมครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ เป็นป้ายเนื้อออสเตรเลียจริงๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหมูคุโรบุตะนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อออสเป็นแบบแผ่นโตๆเลยนะครับ กับน้ำซุปร้อนๆนะฮะ โอ้โห เดือดกันแบบปุดๆๆเลยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยคุ้มสุดๆนะฮะ อาหารเนี่ยมีหลากหลายนะฮะ แบบว่าทานกันอิ่มๆจุกๆกลับบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณของ station ขนมหวานบ้างนะครับ แล้วดู station ขนมหวานนะฮะ หลากหลายตระการตามากนะฮะ มีเค้กเยอะมากๆครับ เค้กก็มีนะฮะบลูเบอรี่ชีสเค้กนะฮะ อ๋อเค้กฝอยทอง โหขนมไทยก็ขาดไม่ได้นะครับมาดูกันแบบจับเป็นจับเป็นแบบเป็นถ้วยน่าทานสุดๆเลยครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นอะไรครับขนมไทยนะครับ ก็ครบนะฮะ คัพเค้กก็มี อันนี้แบบสวยมากนะครับ เค้กสตรอเบอรี่ส้ม เอแคร์ก็มีนะครับ อันนี้เป็นกล้วยทอดนะครับ แล้วก็ทานคู่กับไอศครีมเย็นๆนะครับ บอกได้เลยว่าเข้ากันแบบสุดๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับรายอาหารที่โรงแรม Novotel ระยองนะฮะบอกได้เลยว่าอาหารนี่อิ่มท้องมากๆเลยครับคุ้มค่ากับราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปหรือเปล่าครับว่าที่นี่เขามีเฉพาะแค่คืนวันศุกร์เท่านั้นนะครับ เพื่อนคนไหนเนี่ยที่ผ่านมาระยองในคืนวันศุกร์หรืออยู่ที่ระยองอยู่แล้วก็ลองแวะมาทานอาหารดูนะฮะรับรองคุ้มค่านะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ กับก้าวไปกับเมียวฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย